ครับ สิบนิ้วไอ้หนุ่มลูกทุ่งบ้านนาบัญชา เดชวารีครับ วันนี้เมนูวันนี้นะครับ เมนูวันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ แบบบ้านๆ นะครับ นี่คือน้ำพริกนะครับ มันไม่ใช่น้ำพริกธรรมดานะครับ มันคือน้ำพริกหมูนะครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆ ที่เคารพรักนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ง่ายๆ บ้านๆ นะครับ นี่นะครับผม พร้อมด้วยนะครับ กากหมูเจียวสดๆ นะครับ เพื่อนๆ ที่เคารพรักนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เพื่อนๆ ครับผม นี่ครับ เมนูบ้านๆ อีกหนึ่งเมนูนะครับ ผัดกะเพราปลากระป๋องนะครับ เพื่อนๆ ที่เคารพครับ นี่นะครับ นะครับ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ พี่น้อง ครับผม แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับผม สุดยอด หอม นี่ครับผม เดี๋ยวมาทานข้าวกับไอ้หนุ่มลูกทุ่งบ้านนาด้วยกันครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม สวัสดีครับ